แต่ถ้าจะบอกว่าเมืองไทยเรานมทั้งหมดเป็นนมผงอันนี้เป็นการเรียกว่าด้อยค่านมไทยอย่างชัดเจนมันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับเรามีทั้งสองแบบอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่หลายคนก็สงสัยรายการในวันนั้นก็เอามาพูดให้คน ฉุกคิดขึ้นไปอีกว่าตกลงทำไมนมโคไทยบางยี่ห้อต้องใส่นมผงนะแต่ว่าในรายการเขาพูดเลยว่าทั้งหมดเนี่ยของนมไทยถ้าอยากกินนมในไทยเนี่ยมันไม่มีนมจริงมันมีแต่นมผงนะครับ ซึ่งพอพูดแบบเนี้ย ก็มีคนออกมาชี้แจงคนแรกๆเลยก็คืออาจารย์เจษฎานะครับอาจารย์เจตของเราเนี่ยแหละจากเว็บเพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่โพสต์ตั้งแต่วันที่7เลยนะช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับออกมาชี้แจงอย่างรวดเร็วนะว่าตกลงไอ้สิ่งที่เขาพูดกันในวันนั้นเนี่ยแต่ละเรื่องมันมีอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องบ้างโดยเฉพาะเรื่องแรกเลยนะครับที่ว่านมไทยเนี่ยนะครับส่วนมากไม่ใช่นมแท้ มันคือนมผงคนก็เลยสงสัยว่าจริงๆหรือเปล่าซึ่งอาจารย์เจษฎาก็บอกเลยนะครับในไทยเนี่ย มันมีทั้งแบบนมโคแท้ 100% ก็มีนมที่แบบเป็นนมคืนรูปก็มีนะครับไม่ได้ว่ามีแต่นมคืนรูปที่แบบมีแต่นมผง แล้วมาใส่น้ำอย่างเดียวนมแบบนมแท้ๆนมโคแท้ๆก็มีหลายยี่ห้อเลยนะครับ จะบอกว่ามันไม่มีไม่ได้นะฮะมันก็มีทั้งสองแบบนั่นแหละนะครับ แล้วคำถามคือแล้วถ้าเกิดเป็นนมแบบคืนรูปที่มีการเอานมผงมาเติมน้ำเนี่ยมันแล้วมันผิดไหมมันคุณค่าทางสารอาหารมันน้อยกว่าหรือเปล่านะอีกเพจหนึ่งก็มาอธิบายเหมือนกันนะชื่อว่าเพจ Food Science for Sure อันนี้ก็เอามาโพสต์เมื่อวันที่8พฤศจิกายนเมื่อวันต่อมาเขาก็บอกเลยว่านมผงเนี่ยก็คือนมที่ผ่านกระบวนการทำแห้งแบบพ่นฝอยเหตุผลหลักที่เอานมมาทำให้เป็นผงเนี่ยก็คือเรื่องของการถนอมอาหารทำให้มันมี life shelf ที่นานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถามว่ามันต้องใส่สารกันบูดสารกันเสียไหมคือพอทำเป็นแห้งเนี่ยความชื้นเขามีแค่ 1-4% ไม่จำเป็นต้องใส่สารกันเสียสารกันบูดนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ทำมาเป็นร้อยปีไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องแปลกอะไรเลยนะซึ่งเรื่องคุณค่าทางสารอาหารเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างจากนมโคแท้ๆ ขนาดนั้นนะใช้ทดแทนกันได้ซึ่งถามว่าผิดไหมนะครับ เอานมผงมาใส่น้ำแล้วมาขายเนี่ยจริงๆก็เป็นการทำตามมาตรฐานของอย.ไม่ใช่ว่าแอบทำนะครับอันนี้คือทำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับ ซึ่งถามว่าแล้วคุณค่าทางอาหารระหว่างนมโค 100% กับนมแบบคืนรูปเนี่ยต่างกันแค่ไหนในต่างประเทศเขาก็มีการไปสำรวจเพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่มีแต่ในเมืองไทยนะต่างประเทศเขาก็ให้ความสำคัญเหมือนกันว่าไอ้นมผงเนี่ย พอมาคืนรูปแล้วคุณค่าทางสารอาหาร จะเทียบเท่ากับนมโคจริงๆได้มากน้อยแค่ไหนนะก็เปรียบเทียบเลยนะครับ นะก็ในหนึ่งแก้วเนี่ยเราด้านซ้ายนะครับเป็นนมพร่องไขมันก็คือไขมันน้อยอันขวานี่เป็นนมผงขาดมันเนยนะครับ3ช้อนชาก็ประมาณที่ใช้ชงสำหรับนม1แก้วมาเปรียบเทียบกันว่า สารอาหารต่างกันแค่ไหนนะครับอย่างอันซ้าย นมโคแท้พร่องมันเนยมีแคลอรี่อยู่ 84 อันขวาคือนมผงนะครับแคลอรี่อยู่ 90 ก็ใกล้เคียง ส่วนไขมันแน่นอนพร่องมันจะมีอยู่นิดนึงนะครับมี 0.2 กรัมแต่ถ้าเป็นนมผงขาดมันเนยเลยไม่มีไขมันเลยโปรตีน นมโคแท้เนี่ย 8.4 กรัม นมผง 8 กรัมก็นมแท้มากกว่านิดนึงนะ คาร์โบไฮเดรตกลายเป็นว่านมผงเยอะกว่านะ 13 กรัม นมโคแท้ 12.1 กรัมใน 1 แก้วแล้วก็ แคลเซียม อยู่หลัก 300 ทั้งคู่นะแต่ว่านมโคแท้นะ325 นมผง 310 ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ย นมโคแท้สารอาหารส่วนใหญ่เยอะกว่านะครับแต่ว่าก็ต่างกันนิดเดียวไม่มากนะอันนี้คือวัดจาก 3 ช้อนชาถ้าเติมอีกสักช้อนหนึ่งก็อาจจะเกินแล้วแต่แคลอรี่อาจจะเยอะกว่านั่นเอง โดยสรุปแล้วเนี่ยสารอาหารของนมโคแท้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของวิตามินเนี่ยจะเยอะกว่า นมที่เป็นนมผงแต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้วอย่างที่เห็นนะครับมันต่างกันไม่มากนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะจนแบบเป็นที่น่ากังวลแต่อย่างใดก็คือทดแทนการใช้นมโคแท้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนของนมผงนะและอีกแบบหนึ่งนะก็คือที่บอกว่าเป็นนมคืนรูปก็คือ recombined milk นมคืนรูปก็คือเอานมผงเนี่ยมาเติมน้ำแล้วก็เอามาจำหน่ายเป็นเหมือนนมโคนั่นเองนะครับมีทั้งแบบนมสดหรือนมข้นหวานก็แล้วแต่มีทุกแบบเลยนะครับ ซึ่งถามว่านมแบบเนี้ยทำไมถึงต้องทำมีเหตุผลอะไรนะซึ่งในบ้านเราก็มีจำหน่ายนมแบบนี้ก็อย่างที่บอกอาจารย์เจก็บอกก็มีทั้งนมแท้และนมคืนรูปแบบนี้นะเพจหนึ่งเพจฉลาดกินนะครับโดยเจ้าของเพจก็คือณัฐฐาพรอนุวงศ์นะเป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพอันนี้โพสต์ตั้งแต่วันที่6นะก็ คืนเดียวกับอาจารย์เจก่อนกันนิดหนึ่งนะครับก็ชี้แจงว่าทำไมนะครับของไทยเราไม่ได้มีแต่นมโค 100% อย่างเดียวต้องมีนมคืนรูปด้วยเหตุผลก็คือประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่มีอุตสาหกรรมโคนมขนาดใหญ่เหมือนอย่างนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียบางทีเกษตรกรเนี่ยก็ต้องมีการนำเข้านมผงมาทำนมคืนรูปนะเพื่อเป็นการควบคุมปริมาณและต้นทุนได้ง่ายกว่านั่นเองนะเป็นเรื่องของการควบคุมงบประมาณนั่นเองนะแต่ว่าไม่ได้ว่าทุกยี่ห้อทำแบบนี้นะบางอันก็เป็นนมแท้จริงๆก็มีเหมือนกัน ส่วนเรื่องสารอาหารอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับถ้าเกิดทำตามมาตรฐานเนี่ยไม่ได้ต่างกันแต่อย่างใดนะซึ่งอุตสาหกรรมนมคืนรูปเนี่ย ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยทำกันอย่างแพร่หลายทั่วโลกเลยนะจากการสำรวจโดยบริษัทวิจัยทางการตลาด Global Information นะครับบทความนี้ออกมาเมื่อเดือนเมษายนปีนี้เองนะครับเขาบอกว่ามูลค่าทางการตลาดของอุตสาหกรรมนมคืนรูปเนี่ยปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 289,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและคาดว่าในอีก 7 ปีนะครับ 2032 มูลค่าทางการตลาดของนมผงที่มาเติมน้ำแล้วขายเนี่ยนะครับจะเพิ่มเป็น 581,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะฮะเรียกว่า มีแต่จะเติบโตขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนอุตสาหกรรมนมผงนะครับปี 2021 อยู่ที่ 193,000 ล้านเกือบล้านล้านนะแต่เขาบอกว่าอีก3ปีเท่านั้นแหละนะครับมูลค่าการตลาดนมผงเนี่ยนะฮะจะเพิ่มเป็น 1,243,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นล้านล้านเลยนะครับ ส่วนการเติบโตของตลาดนมคืนรูปซึ่งนมผงเอามาเติมน้ำเนี่ย จะเป็นที่ต้องการมากในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะมีจีน อินเดีย อาเซียน ญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนะครับเนี่ยจะเติบโตมากในภูมิภาคเราเนี่ยแหละนะฮะก็เรียกว่าไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยประเทศอื่นเขาก็ให้ความสำคัญกับนมคืนรูปแบบนี้ก็คือมันต้นทุนในการผลิตก็อาจจะถูกนะครับ life shelf มันก็นานกว่านั่นเองนะครับซึ่งถามว่าในบ้านเราอย.เขามองเรื่องนี้อย่างไรนะครับเขาก็ประกาศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนมโคแท้ 100% นมปรุงแต่งและนมคืนรูปผ่านการรับรองจากอย.ว่ามี ประโยชน์นะมีคุณค่าทางอาหารเพียงพอในการรับประทานไม่ได้เป็นอะไรที่เขาแอบไปเติมนมผงอะไรแต่อย่างใดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาทำเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดนะก็แนะนำให้ผู้บริโภคก่อนซื้อเนี่ยควรตรวจสอบให้ครบถ้วนว่านมที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นแบบไหนคือจริงๆเขาระบุอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้อยู่ที่หน้ากล่องนะ อาจจะอยู่ตัวเล็กๆอยู่ข้างหลังนะครับเราก็ต้อง ดูนะฮะดูให้ชัดเจนว่าตกลงเนี่ยมันเป็นนมชนิดไหนนะครับนมคืนรูปหรือนมโคแท้นะครับก็คือเรียกว่า มันมีข้อมูลอยู่นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะไอ้นี่มันเป็นการผลักความรับผิดชอบให้กับผู้บริโภคมากไปไหมนะครับคือทำไมไม่บอกกันตรงๆว่าตกลงเป็นนมผงหรือเป็นนมโคแท้นะก็นำไปสู่ข่าวนี้นะครับเป็นสมาคมโคนมก้าวหน้านะกลุ่มเกษตรกรนะเข้าพบสภาผู้บริโภคนะเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนนะ ไปหารือเรื่อง ปัญหาเรื่องฉลากของนมโคในบ้านเราเนี่ยมันขาดความชัดเจนหรือเปล่านะ ถ้ามันมีส่วนที่เป็นนมโคแท้กับนมผงจริงๆมันควรจะบอกให้มันชัดเจนกว่านี้ไหมนะครับ เพราะอย่างเงี้ยผู้บริโภคก็อาจจะเอ๊ะ ในเมื่อเราสนใจเราอยากจะกินนมโค 100% เนี่ยทำไมมันถึงไม่บอกตั้งแต่แรกนะทำไมต้องไปแอบมันอยู่ตัวอักษรเล็กๆข้างหลังด้วยนะครับทำให้มันมีความชัดเจนมากกว่านี้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่านมที่เราซื้อไปเนี่ยมันเป็นนมโคแท้หรือเป็นนมคืนรูปกันแน่นะครับซึ่งประโยชน์นะมันมีสองส่วนแหละนะส่วนผู้บริโภคด้วยหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเกษตรกรนั่นเองเพราะว่า ในกลุ่มที่เลี้ยงโคนมจริงๆเนี่ยนะครับ แต่ต้องไปแข่งกับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปนำเข้านมผงราคาถูกจากต่างประเทศมาทำนมคืนรูปเนี่ยต้นทุนเขาถูกกว่าเนี่ยแล้วพอมาขายในราคาที่เท่ากันเนี่ยมันก็ดูแบบนะมันก็ดูไม่ยุติธรรมนะก็เลยอยากจะบอกไปเลยนะให้ชัดเจนในฉลากนะครับแล้วให้คนเนี่ยเลือกเลยว่าตกลงอยากกินแบบไหนนะครับ อันนี้ทำให้การแข่งขันมันมีความโปร่งใสมีความยุติธรรมมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดมันที่เขาอ้างนะว่านมผงที่นำเข้ามันต้นทุนต่ำกว่าจริงๆนะครับ ฝั่งนี้อาจจะต่อสู้ด้วยการลดราคาลงมาอย่าง ลิตรละนะถ้าเป็นนมโคแท้ลิตรละ45 บาทอะไรอย่างนี้นะนมผงคืนรูปอาจจะขายลิตรละ40นะก็เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าฉันอยากกินนมโคแท้ฉันยอมจ่ายมากกว่าแต่ถ้าเกิดคุณค่าทางอาหารก็บอกแล้วไม่ได้ต่างกันมากนะลดต้นทุนลงมาหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเตรียมจะนำเสนอต่อทางอย.นะพิจารณาว่าอาจจะทำให้ฉลากเกี่ยวกับนมโคไทยมีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับคือให้บอกไปชัดๆไปเลยตั้งแต่หน้ากล่องว่าตกลงเป็นนมคืนรูปหรือนมโค 100% นั่นเองนะครับ ก็นี่เป็นที่มาครับมาจากประเด็นเรื่องของดราม่าเรื่องนมไทยมีแต่นมผงซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็อย่างที่บอกมันมีทั้งสองแบบนะฮะทั้งแบบนมคืนรูปแล้วก็นมโคแท้ๆ 100% ต่อให้มันเป็นนมผงนะครับนมผงผสมเนี่ยมันก็ไม่ผิดอะไรเขาไม่ได้แอบทำนะมันเป็น กระบวนการผลิตนม ตามปกติอยู่แล้วทั่วโลกเขาทำกันซึ่งคุณค่าอย่างที่เอามาเทียบเนี่ยมันต่างกันไม่มากนะมันแทนกันได้นั่นเองนะครับที่ความจำเป็นที่บางคนต้องทำเนี่ยก็คือเป็นการควบคุมต้นทุนนั่นเองนะครับส่วนแนวโน้มในอนาคต จะเป็นอย่างไรอาจจะทำให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นว่าตกลงที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นนมโค 100% หรือนมผงอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจะบอกว่าเมืองไทยเรานมทั้งหมดเป็นนมผงอันนี้เป็นการเรียกว่าด้อยค่านมไทยอย่างชัดเจนมันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับเรามีทั้งสองแบบแต่ต่อไปอาจจะทำให้มันชัดขึ้นผู้บริโภคจะได้รู้ว่าตกลงเราซื้อไปเนี่ยเป็นนมคืนรูปหรือนมโค 100% นั่นเองนะครับ